สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเจก็จะมาเป็นคลิปอัปเดตชีวิตตัวเองนะครับหลังจากที่หายไป หก เดือนใน YouTube นะอัปเดตกันหน่อยเผื่อบางคนนะไม่ได้ติดตามเจใน ไอ จี อะไรแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ไอ จี ของเจเนี่ยก็จะมีการแบบลงชีวิตประจำวันของเจปกตินั่นแหละไม่ได้หายไปเลยเออมี story ต่างๆมีการลง content อะไรแบบนี้ใช่ไหมส่วนใครที่ติดตาม YouTube อย่างเดียวก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ้างอาจจะมีเห็นบ้างแหละในคลิปสั้น นะเพราะว่า ก็คือเอาคลิปสั้นจาก ไอ จี หรือ TikTok เนี่ยมาลงเออแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นก็เจลง short ได้ไม่เกินหกสิบวิอยู่ตอนนั้นนะฝากไปติดตาม ไอ จี กันได้นะครับ อัปเดตชีวิตเป็นไงมาบ้างหลังจากที่หายไปใน YouTube ไปหกเดือนนะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของภาวะหมดไฟอาจจะ cliché นะอาจจะดู cliché นะแต่การทำ YouTube มันค่อนข้างที่จะเป็นความเอ่อหมดไฟค่อนข้างง่ายเหมือนกันเพราะว่า YouTube เนี่ยเราอะใช้ energy ใช้พลังใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างค่อนข้างประมาณหนึ่งนะเออแต่พอแบบยุคสมัยเปลี่ยนไปอะไรต่างๆใช่ไหมมีเรื่องของอัลกอริทึมที่เปลี่ยนไปมี engage ที่น้อยลงอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ส่งผลต่อจิตใจคนที่เป็นเจ้าของช่องอยู่เหมือนกันแต่ไงก็ตามนะถึงแม้ว่า YouTube เนี่ยจะเป็นแหล่งแหล่งดับไฟแต่ก็เป็นแหล่งที่เติมไฟได้ดีอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่าเวลาที่ไปไหนมาไหนไปงานมิตรรถอะไรแบบนี้ก็จะเจอคนดูที่ดูอาจจะเคยเห็นช่องเจอะไรอย่างเงี้ยมามาทักทายกันจากการที่เราลงคลิปใน YouTube ส่วนใหญ่เจก็ถามแหละว่าแบบเออเคยเห็นจากไหนเคยเห็นจากใน ไอ จี หรือว่าใน YouTube ส่วนใหญ่ก็ต้องตอบ YouTube ซึ่งเจก็คิดว่าไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวเจก็ต้องกลับมาที่ YouTube นี่แหละเพราะว่า YouTube เจก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน safe zone ที่เป็น passion อันแรงกล้าของเราในตั้งแต่ตอนเริ่มทำ YouTube แรกๆเลย ต่อมา ก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในทีมอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะเริ่มจากตอนปี สองพันยี่สิบสาม ที่เรามีเลขาใหม่มาใช่ไหมพอแบบปรับจูนอะไรกันได้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกโอเคแล้วก็มีการ run ทั้งคลิปยาวคลิปสั้นตอนนั้นคลิปสั้นยังไม่ค่อยตั้งใจทำเท่าไหร่มีแต่คลิปยาวใน YouTube นี่แหละเออมีการรับ editor ใหม่อืมมีรับ editor ใหม่แต่ editor ก็อยู่แป๊บเดียว เดือนนึงออกนะก็อาจจะเป็นที่เจด้วยแหละเพราะว่าเจอยากให้มาตรฐานในการทำคลิป YouTube อ่ะต้องเทียบเท่าอันเดิมพยายามเทียบเท่าอันเดิมให้ได้ก็พอหรือว่าไม่ต่ำกว่าปกติอ่ะก็เลยอาจจะไปกดดันเขามั้งก็เราก็อยากให้งานออกมาดีอ่ะเออพอมี editor ใหม่เสร็จออกเสร็จโอเคไม่เป็นไรนะพอมีวันเกิดปุ๊บสองพันยี่สิบสี่เลขาออกอีก <laughs> เลขาออกไปเรียนต่ออะไรแบบเนี้ยเออซึ่งเราก็โอเคไม่เป็นไรเราก็เปิดรับเลขาใหม่มาช่วยตอบงานแต่พออยู่แป๊บนึงปุ๊บก็ไม่นานเท่าไหร่ก็ออกอืมจนเจแบบโอเคงั้นกูพัก YouTube ก่อนเลยละกันนะจะได้ไปโฟกัสคลิปสั้นอย่างเดียวดีกว่าอะไรแบบนี้ พอเราโฟกัสที่คลิปสั้น มีคลิปสั้นที่เยอะใช่ไหม มีสปอนเซอร์ มีลูกค้าเข้ามาอะไรแบบนี้ด้วยแหละ เออ เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่าคลิปสั้นอ่ะมันทำแล้วสนุกกว่าด้วย แล้วก็คลิปยาว YouTube อ่ะมันสเกลค่อนข้างใหญ่นะ เออ มีเรื่องของการ production ต่างๆ ที่แบบมีเรื่องของสคริปต์รายละเอียดต่างๆ ยิ่งถ้าคลิปไหนมีสปอนเซอร์เนี่ยมันก็จะยิ่งแบบมีความคาดหวังในการทำคลิปค่อนข้างเยอะอยู่ ซึ่งถ้าเป็นลูกค้าใหม่แล้วไม่เข้าใจเราหรือไม่เคยดูช่องเราเลยแบบนี้ก็จะยิ่งรู้สึกเครียดเลยในการทำคลิป ช่วงหลังๆก็เลยไปโฟกัสที่คลิปสั้นแทน ถึงแม้ว่าค่าทำคลิปมันจะไม่ค่อยเยอะเท่า YouTube แต่ก็ผลิตได้เร็วกว่าในมาตรฐานที่ในมาตรฐานของเจ แล้วก็มีการถ่ายทำที่น้อยกว่าจบงานเร็วกว่าอะไรแบบนี้เออก็เลยคิดว่าอ่ะลองดูในทางนี้ก็ได้นะ เพราะว่าพื้นฐานน่ะ เจก็ต้องมี เงินมาหล่อเลี้ยงแหละ เพราะว่าเจไม่ได้แบบว่า ถึงขั้นทำ YouTube เป็นงานอดิเรกอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> คนเราก็ต้องกินต้องใช้บ้างนะ ก็เลยมาแบบอ่ะคลิปสั้นมายาวๆเลย ในช่วงนั้น ต่อมาสุขภาพวัย สามสิบ เป็นไงบ้างนะ สามสิบเอ็ด ยังจัดตารางตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ปีนี้จะพยายามออกกำลังกายให้มากขึ้น เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เพื่อช่วยเผาผลาญด้วย ทำให้ร่างกายแข็งแรง เวลาแบกกระเป๋าอะไรอย่างงี้จะได้ไม่รู้สึกปวดมากเกินไป แล้วก็มีเรื่องของผมนะ ผมงอก หัวเริ่มล้านแล้ว <laughs> จากตอนจากตอนแรก สี่ห้า เส้นใช่ไหมสักพักหนึ่งเริ่มเป็นกระจุก สักพักหนึ่งเริ่มเป็นแถบอะไรแบบเนี้ย เออ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันควรจริงๆ มันควรจะ สี่สิบ กว่าๆป่ะ ถึงจะผมงอก แต่จริงๆสมัยนี้หนุ่มวัย สามสิบ ส่วนใหญ่ก็เริ่มมีผมงอกกันบ้างแล้วแหละ จากการที่ตอนนั้นเราทำผมฟ้าด้วยนะ ทำบ่อยๆ ตอนนั้นตอนนั้น แล้วก็ตรงผมด้านบนตรงขวัญเนี่ยก็มีความแบบเริ่มบางแล้ว ก็เลยไปทำไมโครเซลมาตอนนั้นที่มอนเต้คลินิกนะ เป็นคลินิกผม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีคลิปมาอัปเดตกัน อืม ความคิดถึงของ YouTube ดู YouTube ไหมก็ดูอยู่ตลอดนะ แต่ก็สิ่งที่ดูน้อยลงคือจะเป็นเรื่องของพวก VLOG ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะ เพราะว่าเอ่อมันใช้ VLOG ท่องเที่ยวต่างๆ ส่วนใหญ่เวลาที่เราดูก็คือเราดูเพลินๆใช่ไหม แต่ด้วยความที่เป็นงานของเราด้วยเราก็เลยไม่ค่อยตั้งใจได้ดูขนาดนั้น ส่วนใหญ่ที่จะดูจะดูดูเป็นสาระอะไรแบบนี้แบบพอดแคสต์อะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ เวลาแบบเราทำอะไรอย่างอื่นไปด้วยเราฟังไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ก็มีเดือนก่อนๆนู้นนะที่ไปงาน creator นะก็ไปฟังกิบลีพูดนะก็ได้ไฟอยู่ประมาณนึงเลยนะ พูดเรื่องเกี่ยวกับ storytelling ต่างๆ เรื่อง inspire ในการทำสิ่งที่ตัวเองชอบ อะไรแบบเนี้ยเออ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้าง โดยที่ไม่ต้องโฟกัสยอด engagement มันก็ทำให้เราอ่ะไปนึกถึงตอนที่แบบ เออเราเริ่มทำ YouTube เพราะอะไรนะตอนนั้นเราอยากแค่ทำเป็นไดอารี่ไหมอะไรแบบนี้ก็ทำให้ความคาดหวังของตัวเองแบบน้อยลงบ้างก็ เขาเรียกว่าอะไรลดมาตรฐานตัวเอง ในการทำคลิปไม่ต้องติด perfect perfectionist เกินไปเออมันก็ทำให้เราฟื้นฟูจิตใจตัวเองได้เหมือนกัน อืม จริงๆ ตอนนี้เนี่ยเรามีแผนไว้ที่คร่าวๆนะจะลงทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะยาวเนี่ยจะลง YouTube นะแล้วก็คลิปสั้นเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ลง ไอ จี กับ TikTok นะแล้วก็จะมีลง Shorts บ้างก็มีเพราะว่าตอนนี้ Shorts ของเราอะอัพได้สามนาทีแล้วแล้วก็จริงๆอะจะบอกว่าคลิปยาว ที่เป็นถมฟ้าเออยังมีดองอีกเยอะเลยนะก็ดูๆไปก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เจถ่ายมาแล้วแล้วเจก็อยากนำเสนอเหมือนกันแต่เจไม่มีเวลาตัดต่อในตอนนั้นตอนนี้ด้วยก็พยายามจะทยอยตัดทยอยลงนะครับนะมีทั้ง vlog ท่องเที่ยว vlog ฮ่องกงญี่ปุ่นสี่ทริปสิงคโปร์สามคลิปโอ้ย จะพยายามทยอยตัดนะ คำถามอนาคตจะเจอคอนเทนต์อะไรอีกบ้างก่อนที่จะไปคำถามว่าอนาคตจะเจออะไรบ้างนะเจจะขอบอกว่าตอนนี้เจพยายามอัพคลิปใน YouTube อยู่ให้ได้ประมาณเดือนละ สองถึงสาม คลิปถ้าเป็นไปได้นะชีวิตเจก็เหมือนครีเอเตอร์คนอื่นนั่นแหละเออแบบเจ็ดวันใช่ไหมตัดคลิปไปแล้วสองวันต้องทำอย่างอื่นอีกไปนู่นไปนี่ไปอีเวนต์ไปออกงานงานเอกสารไปบรรยายอะไรแบบนี้พวกนี้มันก็ใช้เวลาเหมือนกันหมดแหละไหนจะมีคลิปสั้นที่เราไปโฟกัสด้วยอีกอะไรแบบนี้นะมันก็มันก็จะอัพคลิปหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ต่อคลิปไม่ค่อยไหวเท่าไหร่จะพยายามแต่มาตรฐานก็คือ สองถึงสาม คลิปต่อเดือนนะครับคำถามที่เจออะไรบ้างแน่นอนว่าคอนเทนต์สอนถ่ายรูปเนี่ยอาจจะมีแบบน้อยลงบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนนะ <laughs> สอนถ่ายรูปกันหมดเลยว่ะ <laughs> ทั้งในคลิปสั้นนะใน TikTok อ่ะคลิปสั้นคลิปยาวคลิปสั้นส่วนใหญ่สอนสอนถ่ายรูปหมดเลยงงสอนถ่ายรูปแต่แบบโพสหนึ่งสองสามอ้าว จบสอนตรงไหนวะแต่ของเจจะเปลี่ยนไปเป็นแบบมาถ่ายรูปกับเจแล้วกันอืมแบบนี้คิดว่าไม่เหมือนใครมากกว่านะไปงานรถไปถ่ายรูปไปสถานที่นู้นที่นี้ไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทำเป็นคลิป vlog มาเล่ากันแล้วก็คอนเทนต์รถนะช่วงนี้เจก็เริ่มมาสนใจรถมากขึ้นด้วยนะจากอิทธิพลนะหนุ่มวัยสามสิบที่อยากมีรถเป็นของตัวเองบ้างนะเพราะตอนนี้ก็มีบ้านแล้วใช่ไหมก็อยากมีรถก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ผสมผสมกันระหว่างการถ่ายรูปรถแล้วก็อาจจะเป็นงาน meet รถอะไรแบบนี้ก็มีมาบ้างนะแล้วก็คอนเทนต์ของเล่นนะเรายังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นประจำของช่องเราเลยนะจะไปซื้อของเล่นต่างๆนะครับกันดั้มกันพาอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปหวังว่าจะไม่ขี้เกียจทำนะแล้วก็ถ้าผลตอบรับดีคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำบ่อยๆนะครับเพราะว่าไอ้พวกกล่องจุ่มต่างๆจะไม่ค่อย บอกตามตรงว่าเจไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่เจอาจจะอินเกี่ยวกับพลาสติกโมเดลต่างๆพวกทามิยา คัดเกียร์ก็อยากได้แต่กันพา มีอีกเยอะเลยเดี๋ยวเอาเอามาลงกันอยากดูกันดั้มตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่าหลักๆเจจะจะเก็บพวก อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด High Grade ให้ครบทุกตัว แล้วกันขยันย้อมเหลือเกินและสุดท้ายเลยคอนเทนต์ vlog นะ vlog ท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่เจภูมิใจในการทำแล้วก็ในการนำเสนอมากที่สุดแล้วมีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือจะทำคลิปให้ยาวขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อน ยี่สิบ นาทีว่านานแล้วใช่ปะเดี๋ยวนี้คลิปเขาโอ้โหฮิตกันชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง ตัดเป็นหนังเลยตัดได้ไงวะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ มีคำถามอะไรอยากถามนะฮะก็ถามได้ที่ด้านล่างเลย เดี๋ยวเจจะไปตอบในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอ้โห ยังมีคนที่ยังดูคลิปเจแล้วยังไม่กด subscribe อีกเยอะเลยอ่ะ ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากด้วยครับ